Use new technologies. วิธีการที่ไลฟ์แ n นเ g e คิดค้นสูตรผลิตภัณฑ์นั้นแตกต่างจากที่อื่นอย่างสิ้นเชิงเราไม่ได้พยายามที่จะเป็นอาหารเสริมที่ดีกว่านั่นไม่ใช่เป้าหมายของเราเป้าหมายของเราคือการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆครับ When the ABC video was aired and we this idea that the body can manufacture its own things if it's a c t i e g in the right way, w i t h a brand new concept, right? So we're competing in a space that most people don't know there's even a game going on yet. have available เมื่อวิดีโอของ ABC ออกอากาศเราได้เห็นแนวคิดที่ว่าร่างกายสามารถผลิตสิ่งต่างๆของตัวเองได้หากมันถูกกระตุ้นด้วยวิธีที่ถูกต้องซึ่งเป็นแนวคิดใหม่ล่าสุดเห็นด้วยไหมครับเรากำลังแข่งขันในพื้นที่ที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ได้ซ้ำว่ามีเกมนี้อยู่ และสิ่งที่เรามีในตอนนี้ก็คือเราไม่ต้องคาดเดา In medicine whether it's natural medicine or it's allopathic medicine most of the thing we're taught and trained in school we're taught to look at symptoms manage the symptoms not manage the systems so we're going to work from a totally different perspective of looking at how do we manage systems versus symptoms ในทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นการแพทย์แผนธรรมชาติหรือการแพทย์แผนปัจจุบันส่วนใหญ่ที่เราเรียนมาในโรงเรียนคือการดูอาการและจัดการกับอาการ ไม่ใช่จัดการกับระบบดังนั้นเราจะทํางานจากมุมมองที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงโดยมองไปที่การจัดการกับระบบแทนที่จะเป็นจัดการกับอาการ so i'm going to kind of focus on the product that's what I get to do a little, bit, but i t b I'm also going to talk a little bit about why I've chosen to do the business um, <c oughs> down the road but bottom line is is that I had to first build a belief i n the product when I started getting results Doing this versus what was doing had and different. for this I I knew what what was was we real and different. วันนี้ผมจะเน้นไปที่ผลิตภัณฑ์เป็นหลักแต่จะพูดถึงเหตุผลที่ผมเลือกธุรกิจนี้ด้วยแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือผมต้องสร้างความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ก่อนเมื่อผมเริ่มเห็นผลลัพธ์จากการใช้ผลิตภัณฑ์นี้เทียบกับสิ่งที่ผมเคยใช้มาก่อนผมก็รู้ว่าสิ่งที่เรามีนั้นเป็นของจริงและแตกต่าง So I want you to have super solid belief in the products that you have. and what they're capable of doing but they only work if you put it in your body All right so ผมอยากให้คนมีความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมในผลิตภัณฑ์ที่คุณมีและสิ่งที่ผลิตภัณฑ์สามารถทําได้แต่มันจะทํางานก็ต่อเมื่อคุณใส่มันเข้าไปในร่างกายของคุณเท่านั้น so this nrf2 technology it's and we talk about the whole idea of activating the body what does that really mean this new i s called a transcription factor What that means is, is for the body to fix something, it has to get a signal. That signal, that transcription factor, to tell the body to produce certain things. Technology NRF2 นี้เราพูดถึงแนวคิดทั้งหมดของการ activate ร่างกายมันหมายความว่าอะไรจริงๆครับมันมีสิ่งที่เรียกว่า transcription factor ซึ่งหมายความว่าเพื่อให้ร่างกายซ้อมแซมอะไรบางอย่างมันต้องได้รับสัญญาณ transcription factor So We know the NRF2 literally causes the body to produce antioxidants. What are those? Those are the those are the good guys, right? These are the things that clean the body cells up. And you'll hear out there in the in the space, you'll hear about things like glutathione and superoxide dismutase. You'll hear about these big molecules, and you'll hear about people having trying to take them. And you're hearing right now, big on the, in, out in the industry, people taking what's called liposomal glutathione, right? เราสับว่า... Nrf2 ทําให้ร่างกายผลิตสารต้านอนุมูลอิสระแล้วสารต้านอนุมูลอิสระคืออะไรพวกมันคือสิ่งดีๆสิ่งที่คอยทําความสะอาดเซลล์ในร่างกายและคุณอาจจะเคยได้ยินชื่อสารบางอย่างเช่นกลูตาไทโอน ione, และซูเปอร์ออกไซด์ดิสมิวเทสคุณอาจเคยได้ยินชื่อโมเลกุลใหญ่ๆเหล่านี้และได้ยินว่าผู้คนพยายามทานมันเข้าไป ตอนนี้ในวงการกำลังฮิตทานสิ่งที่เรียกว่าไลโปโซมอลกลูตาไทโอน e ราเรารู้จากการทดสอบที่ทำมาว่าเมื่อคุณทานโปรโทานิม NRF2 มันจะเพิ่มการผลิตกลูตาไทโอนภายในเซลล์ได้ถึง300%คุณอยากจะพยายามทานมันเข้าไป หรืออยากให้ร่างกายของคุณสร้างมันขึ้นมาเองครับ